สวัสดีพี่น้อง ยามแลงๆนะครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมานั่ง ชมพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศน้ำนิ่งๆครับ ช่วงนี้ก็บ่ได้มีคลิปเพชร น้ำยังตายอยู่ น้ำยังบ่เกิด มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินไปนำกันครับ มีนก นางนวลว่ะ คือบ่มีผู้มือนี่เงียบๆ นี่ก็คือบรรยากาศยามแลงครับ ฉะเชิงเทราบางปะกง เบิ่งพระอาทิตย์ตกดิน นกนางนวลบินกลับทะเล นกซุ้มนี้มีผัวเบิดแล้วครับ นกนางนวล <laughs> บ่มีนกนางสาวนวล